สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน PROPAK ASIA ปี 2023 นะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮ103 นะคะบูธ AU41 ค่ะ อยู่กับคุณพิทักษ์อละเอี่ยมนะคะ Sales Engineering Supervisor ของบริษัท PASCAL INTERECH จำกัดค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ช่วยแนะนำเกี่ยวกับบริษัทให้ฟังหน่อยค่ะพี่
ได้ครับ คือบริษัทของเรานะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับตัว Vacuum Packaging นะครับผมจะชื่อบริษัท PASCAL INTERECH ครับผมภายใต้แบรนด์เป็นแบรนด์ UltraVac
เอาไป
ครับผมจะเป็นแบรนด์ตัวนี้เลยครับผมบริษัทของเราเนี่ยนะครับดำเนินการมาร่วม 20 ปีแล้ว ของเราเนี่ยจะผลิตเครื่องจักรเองครับผมแล้วก็ส่งขายให้ลูกค้าภายในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมากครับผมเรามีประสบการณ์ทางด้านการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายในส่วนของ Vacuum Packaging เนี่ยมาร่วม 20 ปี มีบริการหลังการขายการ service อะไหล่ spare part ต่างๆ พวกนี้ครับเรามีหมด เพราะว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิต ครับผม
อันนั้นก็เป็นจุดเด่นของบริษัทเลยใช่ไหมคะแล้วความ
ใช่ครับเป็นจุดเด่น
ข้อแตกต่างที่ทำให้ลูกค้าสนใจเกี่ยวกับบริษัทของพี่อะค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ โดยปกติเนี่ย สินค้าที่เป็นเครื่องจักรที่เป็นเครื่อง Vacuum Pack เนี่ยส่วนใหญ่ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยครับเขาจะมีการนำเข้ามาจากต่างประเทศ แต่แบรนด์ของเราเนี่ยครับเป็นผู้สร้างและผลิตเอง
อ๋อ
ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นจุดแข็งของเราในการที่เราจะ ทำการ maintenance เครื่องจักรอะไหล่สิ้นเปลืองต่าง ๆ พวกนี้ครับเราไม่ต้องรอของนาน
อืม
แล้วเราสามารถแก้ไข
ค่ะ
เครื่องจักรให้ลูกค้าได้ตรงจุด
อ๋อ
ครับ
แล้วก็จากสถานการณ์โควิดที่ระบาดในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาค่ะพี่ทางบริษัทพี่ได้มีแผนรองรับผลกระทบด้านนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยครับเราได้มีการ support ลูกค้าหลาย ๆ ที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไหล่สิ้นเปลือง แล้วก็อะไหล่ต่างๆ ที่เรามีนำเข้าจากต่างประเทศ เราก็นำมาสต็อกไว้ที่บริษัทเรา เพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยเวลา เครื่อง breakdown หรือว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ support ให้กับลูกค้าได้ทันและก็เพียงพอ แล้วเราก็มีมาตรการก่อนหน้านี้ที่เราเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าไปที่พบปะกับลูกค้า เราก็มีการตรวจ
ค่ะ
ATK ตรวจ ความมั่นใจต่างๆ เพื่อที่เรา
สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ใช่ครับผม
ค่ะ
เราก็ดำเนินการตามขั้นตอนสาธารณสุขต่างตลอด
ค่ะ ค่ะปัจจุบันนี้เทรนด์โลกก็กำลัง ให้ความสนใจเกี่ยวกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางบริษัทพี่มีกระแสตอบรับจากนโยบายนี้ยังไงบ้างอะคะพี่
ก็ในส่วนนี้นะครับเราก็มีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นอุปกรณ์ถ้าเป็นของ SMC ครับผมเราก็มีใช้ในส่วนของตัวการลดการปล่อยตัวก๊าซหรือว่าตัว ไอเสีย
ตัว เอาอุปกรณ์ Energy Saving ของ SMC ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับผมก็ช่วยในการ ทำให้อากาศเนี่ยปล่อยมลภาวะที่เป็นพิษเนี่ยน้อยลง
อ๋อ
ครับ
ค่ะพี่ แล้วก็ใน PROPAK ปีนี้อะค่ะพี่ทางบริษัทพี่มีโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าที่มาเยี่ยมชมที่บูธบ้างไหมคะ
ครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจเครื่องจักรของเราครับในงานเนี่ยเรามีส่วนลดพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาช้อปปิ้งหรือว่าเข้ามามัดจำ
มาที่บูธอ๋อ
ในบูธเราครับผมมาจองเครื่องจักรหรือว่าเข้ามาดูใน
ก็จะได้ส่วนลด
งานเราก็จะมีส่วนลดราคาพิเศษให้กับลูกค้า
ราคาพิเศษเนาะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับ ท่านใดนะคะที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชม สินค้าที่บูธ AU41 ใช่ไหมคะบริษัทปาดขาวนะคะก็สามารถมาเยี่ยมชมได้จนถึงวันที่
AU41 ใช่ครับ
17 นี้เลยนะคะค่ะก็ขอขอบคุณคุณพิทักษ์มากนะคะที่ให้เกียรติให้ทาง
ครับยินดีครับ
SMC เรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ